อ๋อ ติโทพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเอาโลดบัดนี้พี่น้องเอ้ยกลิ่นหอมหุยๆเลยเฮ็ดเมนูอบเอี่ยนพี่น้อง อันนี้ล้างมาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วมาเบิ่งเครื่องอบเฮามีหยังแหน่ในนี้ก็มีข่า หัวสิงไค รากผักชีขิงพี่น้องแล้วก็พริกกระเทียม แล้วเราสิเอาไปคั่วให้มันหอมก่อนบัดนี้นี่เราเอามาคั่วพี่น้องคั่วให้เครื่องเทศมันหอมก่อน เราจั่งเอาเอี่ยนมาใส่บัดนี้ คั่วจนกว่ามันสิได้พู้นน่ะพี่น้องคั่วให้มันหอมๆ มันจะขึ้นใส่น้ำพี่น้องใส่มันลงไปเลย เอาปรุงรสบัดนี้พี่น้อง มีรสดีโอ้ยหกหอม นี่ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา ไม่มีสูตร ปลาแหลก อืมอบเอียนใส่ปลาแหลก อีกรอบหนึ่งทางมันเปื่อย มาเปิดเบิ่งหน้าตามันรู้บัดนี้ อ๋อติโทพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเอาโลดบัดนี้พี่น้องเอ้ยกลิ่นหอมหุยๆเลย เบิ่งไกลๆเลยพี่น้องเปื่อยแล้วเปื่อยแล้วไปไปจวดนำกันโลดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอียนพี่น้อง พี่น้องเบิ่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 งอื้อหือ โอ้โหพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันโลด สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้เมนู อบเอียนพี่น้องบ่ได้กินเฮิงแล้วได้อบเอียนนี่พี่น้อง มื้อนี้มาจัดเบิ่ง เบิ่ง สามโตได้นี่พี่น้อง ว้าว โอ้โหนี่พี่น้อง ฮ้อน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  เบิ่งโอ้ยเปื่อยดีปานยังพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง อืม โอ้ยคักเลยเด้อ แซ่บอยู่พี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน โอดไปน้ำกินไปน้ำ อืม ว่างเลยครับ อืมเนื้อมันพี่น้อง ໃສ່ເຄື່ອງຫຼາຍຂະໜາດ ຢ້ານມັນຄາວ ເພາະວ່າອຽນໄປຊື້ມາຈາກຕະຫຼາດ ພີ່ນ້ອງ ອືມ ນ້ຳບໍ່ເຈາະ ນ້ຳຄຸກຄິກ ຜັກມີຢູ່ສອງສາມຢ່າງພີ່ນ້ອງ
Okay.
ຕົ້ນຫອມ ຜັກຊີ ຜັກກາດຂາວຫວານ ຜັກກາດຖອຍ ອືມ ພີ່ນ້ອງ ອືມ ພີ່ນ້ອງ ອືມ ຫວດມັນກໍຄັກເບິດມື້ນີ້ ແຊບ ເຄື່ອງນີ້ໃສ່ສະໜັດສະໜີເລີຍ ບໍ່ເຫັນເຂົ້າບໍ່ນີ້ ເນັ້ນຜັກກັບກັບ ອືມ ກະດູກມັນມີວ່າງຂ້າງໆນີ້ແຫຼະ อ๋อ พี่น้อง เบิ่งครับ อื้อหือ สุดยอด พี่น้อง มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน กินไปนำเอิ้นไปนำพี่น้องเอ้ย น้องเบิ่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 งใกล้ๆเลย หัว หัวเอียน อืม บ่ได้กินเถิงพี่น้องเอ้ยอบเอียน เครื่อง ที่จริงแล้วนี่กระดูกมันเนี่ย ยำก็ยำได้ผู้แขวดีๆ
พี่ตอนแต่เผ็ดนะแต่ว่าอร่อย
อืม อืมเนาะ อืม โอ้เด็ดดีพี่น้องเลย พี่น้อง เหลืออีกตัวหนึ่ง ลุย จวดแล้วก็หักเบิ่ง เห็นว่ากระดูกมันอย่างกระดูกมันก็ยำได้อยู่ เนื้อเบิ่งเบิ่ง ผู้ใดผู้ดีแซ่บเนี่ย ฮัลโหล บ่อยากยำนะกระดูกมันยันขาแขว อืมเนื้อ โอ้โหกระดาษทิชชู่ติด คักอีหลีพี่น้องเอ้ย อบเอียนเบิดเลยสามโต เหลือแต่พวกเครื่องมัน โอ้แซ่บสุดยอดคักอีหลีพี่น้อง ผักก็เหลืออยู่น้อยหนึ่ง อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ฝากพี่น้องจักหน่อย กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี